ยี่สิบห้า สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟาร์มกระต่ายยามเช้า สวัสดี กินน้ำ บ้านใครบ้านมัน สองตัวนี้กัดกันทำไมเนี่ย จะกัดกันสิ จะกัดกันทำไมล่ะ ตัวนี้ก็แม่พันธุ์หล่อคลอดครับ ตัวนี้เลี้ยงลูกดีครับ อ้วนหมดเลย กินเก่งมาก ตัวนี้พลาดไปนิดนึงชิดสาย อันนี้ก็ใหญ่ แม่ก็ใหญ่มากเลย ลูกไม่ดีเจ็ดนะครับ เหลือห้า ท้องแรก อันนี้เลยครับ ชิดสาย ขาหรือแบะ ไม่รู้ทำไง ปวดหัว เช็คดูกันหน่อย มีกันกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว อันนี้มีกี่ตัว อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัว หกตัว สามคอกนี่หกตัวหมดเลยนะครับหนึ่งสองสามนะ แล้วสุดท้ายนะกัดขนเมื่อวานละ แต่ ยังไม่คลอดเลย ยังใหญ่เลยนะครับดูเลย ไม่รู้ก็ยังไม่ถึงเวลาคลอดมั้ง โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามให้ด้วย